กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่ 12 จังหวัดภาคใต้ ระวังฝนตกหนักในช่วง 2-3 วันนี้ กรมส่งเสริมการเกษตรเผย ปี 2556 อนุมัติงบประมาณกว่า 400 ล้านบาท ป้องกันและแก้ไขปัญหาราคาผลไม้ตกต่ำรายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากวันวิสาเฟื่องธุระในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายค่ะประจำวันพุธนะคะที่ 20 พฤศจิกายนค่ะ 2556 นะคะกับดิฉันค่ะวันวิสาเฟื่องธุระค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะเป็นเรื่องของลมฟ้าอากาศค่ะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะคะ 12 จังหวัดภาคใต้ค่ะทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทยนะคะระวังฝนตกหนักในช่วง 2-3 วันนี้ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนในช่วงระยะเวลานะคะ 2-3 วันนี้ค่ะตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 23 พฤศจิกายนนะคะขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย 12 จังหวัดในภาคใต้นะคะ ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล เตรียมรับมือกับมรสุมเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะกำลังแรง ปกคลุมบริเวณชายฝั่งนะคะด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซียค่ะอยู่ห่างประมาณ 200 กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดนราธิวาสนะคะ กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกคาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านประเทศมาเลเซียนะคะลงสู่ทะเลอันดามันลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้ภาคใต้ตอนล่างนะคะมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะและมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่นะคะ ดังนั้นจึงเตือนให้ประชาชนค่ะระมัดระวังนะคะภัยอันตรายที่อาจจะเกิดจากฝนตกนะคะและลมกรรโชกแรงค่ะที่อาจจะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นี้นะคะรวมถึงยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องน้ำท่วมฉับพลันค่ะและดินโคลนถล่มนะคะ สำหรับคลื่นลมในอ่าวไทยตอนล่างนะคะจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตรขอให้ชาวเรือนะคะเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะเรือเล็กตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปนะคะควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะคะในช่วงนี้ค่ะนอกจากที่ท่านผู้ชมนะคะควรจะระวังในเรื่องของลมมรสุมนี้แล้วนะคะก็ควรที่จะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวต่อไปค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะร่วมประชุมกับคณะกรรมการศูนย์อำนวยการค่ะพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดนะคะเพื่อติดตามผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายนให้ค่ะ ที่ห้องประชุมพญารัศดาศาลากลางจังหวัดตรังค่ะชั้น 5 นายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะและนายอมรเศรษฐ์สุวรรณมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังร่วมเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้กำหนดรูปแบบการปฏิบัติงานของคณะกรรมการสพส.จังหวัดตรังโดยแบ่งออกเป็น4ฝ่ายค่ะได้แก่นะคะฝ่ายป้องกัน ฝ่ายปปส.นะคะได้เน้นมาตรการ เป้าหมายหมู่บ้านนะคะชุมชนทั้ง4ประเภทค่ะคือไม่มีปัญหาเบาบางน้อยปานกลางและรุนแรงนะคะฝ่ายบำบัดฝ่ายปราบปรามและฝ่ายประชาสัมพันธ์รวบรวมข้อมูลวิเคราะห์และประเมินผลค่ะ นอกจากนี้นะคะทางศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ ได้สนับสนุนนะคะชุดทดสอบสารเสพติดในปัสสาวะค่ะประจำปีงบประมาณนะคะ 2557 ให้กับหน่วยงานสพส.จังหวัดตรังด้วยค่ะเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะและการติดตามการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดอีกด้วยค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะได้กล่าวอีกว่าในการดำเนินงานนี้นะคะขอเน้นย้ำฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะให้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบถึงผลการดำเนินงานและร่วมกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่ให้เบาบางและลดลงนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะนอกจากจะเป็นในหน่วยงานของภาครัฐแล้วนะคะในส่วนของภาคประชาชนเองนะคะก็ควรที่จะช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะแล้วก็ ในเรื่องของยาเสพติดกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ยาเสพติดเนี่ยลดน้อยลงไปนะคะ ติดตามข่าวต่อไปนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะขอร้องกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะรักษาชื่อเสียงของจังหวัดตรังอย่าเลียนแบบจังหวัดอื่นที่มีการเป่านกหวีดใส่รัฐมนตรีนะคะเนื่องจากครั้งนี้ค่ะเป็นการประชุมนะคะเกี่ยวกับการค้าของประเทศนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่อย่างใดค่ะ นายสมศักดิ์ปริสุทธโธเถมมานนท์นะคะเถมธานนท์ค่ะขออภัยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวถึงการที่จังหวัดตรังนะคะจะเป็นเจ้าภาพจัดประชุมสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศในระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายนนี้นะคะ ว่าในการประชุมสัมมนาในครั้งนี้นะคะจะมีประธานหอการค้าทั่วประเทศผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดผู้เกี่ยวข้องและผู้ติดตาม เดินทางมาร่วมประชุมเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นการประชุมเกี่ยวกับการค้าของประเทศนะคะไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองดังนั้นจึงอยากขอร้องให้ไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่กำลังนัดรวมพลค่ะจะไปเป่านกหวีดรับนายกรัฐมนตรีนะคะที่จะเดินขออภัยค่ะที่จะเดินทางมาร่วมประชุมนะคะ เข้ามารับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะในครั้งนี้ด้วยนะคะว่าจังหวัดตรังเรามีชื่อเสียงที่ดีนะคะอยากให้คำนึงถึงคำขวัญของจังหวัดตรังค่ะว่าชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดีจึงขอให้ผู้ชุมนุมแยกแยะระหว่างเรื่องของการค้าการลงทุนกับการเมือง การแสดงออกทางการเมืองก็ควรเป็นบนเวทีการเมืองนะคะแต่เวทีการค้าไม่เกี่ยวกับการเมืองและรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเมืองตรังในโอกาสต่อไปขอให้ใช้สติพิจารณาในการกระทำดังกล่าวขอร้องว่าอย่าเลียนแบบจังหวัดอื่นๆที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาแล้วนะคะพร้อมยืนยันกระแสข่าวเรื่องนี้ด้วยค่ะ
นะครับ คนตรังเรามีคำขวัญว่ายังไงนะครับ เราเป็นคนใจกว้างใช่ไหมครับ ถ้าว่าสิ่งไหนที่ เลียนแบบแล้วดูว่ามันไม่เหมาะก็ไม่น่าจะ ไปเลียนแบบในสิ่งที่มันไม่เหมาะนะครับ การแสดงออกทางการเมืองนั้น มันก็น่าจะเป็นบนเวทีของการเมืองมากกว่า แต่อันนี้เป็นเวทีของการค้า นะครับ ที่จะมาหารือในการพัฒนาเมือง ของเรานะครับแล้วก็
ค่ะเดี๋ยวเรามารับชมข่าวต่อไปกันก่อนดีกว่านะคะ กรมสินค้าค่ะขออภัยค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะเผยปี 2556 ค่ะอนุมัติงบประมาณกว่า 400 ล้านบาทนะคะป้องกันการแก้ไขปัญหาราคาผลไม้ตกต่ำค่ะ ปี 2556 นี้นะคะทางคณะกรรมการนโยบายและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะได้อนุมัติเงินงบประมาณในภาพรวมค่ะจำนวนทั้งสิ้น 462,879,500 บาทเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาผลไม้หลายชนิดนะคะเช่นทุเรียนมังคุดเงาะลองกองลิ้นจี่และลำไยซึ่งเป็นกลุ่มผลไม้เศรษฐกิจที่มักมีปัญหาราคาตกต่ำ โดยกระทรวงเกษตรนะคะได้ร่วมกับจังหวัดแหล่งผลิตนะคะได้จัดทำแผนป้องกันแก้ไขปัญหาของจังหวัดค่ะเพื่อสนับสนุนกลไกตลาดให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะและมีความคล่องตัวยิ่งขึ้นค่ะด้วยการบริหารจัดการผลผลิตช่วงที่ออกสู่ตลาดมานะคะภายใต้ 4 มาตรการค่ะคือ 1. มาตรการพัฒนาคุณภาพผลผลิตนะคะซึ่งใช้เฉพาะการป้องปรามทุเรียนอ่อนเข้าสู่ตลาดค่ะ 2. มาตรการการเร่งรัดกระจายผลผลิตออกนอกแหล่งผลิตค่ะ ด้วยการสนับสนุนเงินจ่ายขาดนะคะแก่กลุ่มเกษตรกรสหกรณ์วิสาหกิจชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเพื่อเป็นค่าขนส่งและค่าการตลาดเหมาจ่ายจากแหล่งผลิตสู่ปลายทาง อัตรา 2.50 บาทต่อกิโลกรัมเป็นค่าขนส่ง 1.50 บาทและค่าการตลาดเหมาจ่ายนะคะ1 บาท 3 ค่ะมาตรการส่งเสริมการแปรรูปนะคะโดยจะสนับสนุนนะคะเงินชดเชยอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3 ต่อปีค่ะให้แก่สถาบันเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนนะคะเพื่อกู้ยืมเงินจากแหล่งทุนต่างๆเช่นธกส.ธนาคารกรุงไทยและ SME เพื่อใช้เป็นทุนหมุนเวียนส่งเสริมการบริโภคด้วยการจัดงานรณรงค์การบริโภคผลไม้ร่วมกับจังหวัดค่ะ พร้อมประชาสัมพันธ์ผลไม้ไทยนะคะในต่างประเทศด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะทางกระทรวงเกษตรค่ะยังมีนโยบายเร่งส่งเสริมให้เกษตรกรนะคะปรับปรุงและพัฒนาประสิทธิภาพผลผลิตนะคะเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั้งภายในและต่างประเทศค่ะทั้งนี้นะคะยังเน้นให้พัฒนากระบวนการหลังการเก็บเกี่ยวด้วยนะคะเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาผลไม้ค่ะและส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผลไม้นะคะให้มีความหลากหลายเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าและเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันทางการค้าด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องของ การแก้ไขปัญหาของราคาผลไม้ตกต่ำนะคะ ค่ะมา ที่ข่าวต่อไปนะคะ ขออภัยค่ะเกษตรวิชาการแนะนำนะคะการจัดทรงพุ่มที่ดีของผลไม้เมืองร้อนค่ะจะช่วยเพิ่มผลผลิตให้แก่เกษตรกรค่ะ เกษตรวิชาการนะคะแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ให้ศึกษาการจัดพุ่มของผลไม้ที่ปลูกซึ่งการจัดทรงพุ่มที่ดีควรมีลักษณะดังนี้ค่ะ 1. ความสูงของพุ่มควรมีขนาดกลางมีลำต้นแกนกลางเพียงต้นเดียวเริ่มไว้กิ่งนะคะเมื่อลำต้นสูงพ้นดินประมาณ2 ฟุตครึ่งถึง3 ฟุต 2. จำนวนกิ่งสาขานะคะควรมีประมาณ 4-6 กิ่งแต่ละกิ่งแผ่กระจายในทิศทางไม่ซ้อนกันค่ะ 3. กิ่งสาขาควรมีระยะห่างกัน1 ฟุตถึง1 ฟุตครึ่งและมีมุมกว้าง 4. มีทรงพุ่มเหมาะสมตามสภาพธรรมชาติของการติดดอกออกผลของผลไม้แต่ละชนิด เช่นผลไม้ที่ติดผลตามกิ่งนะคะภายในทรงพุ่มควรจัดโครงสร้างกิ่งให้ห่างกันเพื่อให้แสงแดดส่องกิ่งและลำต้นอย่างทั่วถึงเช่นทุเรียนหรือขนุนเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้การจัดทรงพุ่มมีจุดประสงค์เพื่อการจัดรูปแบบของลำต้นและจำนวนกิ่งสาขาใหญ่ให้มีโครงสร้างที่อำนวยต่อการออกดอกออกผลนะคะและการรับน้ำหนักของผลผลิตอย่างเหมาะสมนอกจากนี้ยังมีความสำคัญต่อการวางแผนการปลูกและการจัดทรงพุ่มนะคะเกี่ยวกับระยะการปลูกจำนวนต้นที่ปลูกซึ่งจะส่งผลต่อการผลิตผลไม้ เกษตรนะคะ ได้เป็นอย่างยิ่งค่ะ นะคะก็นี่ก็เป็นความรู้นะคะเกี่ยวกับการ ปลูกต้นไม้นะคะเกี่ยวกับผลไม้ให้มีผลผลิตที่ดียิ่งขึ้นนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นสกู๊ปนะคะสกู๊ปข่าวในเรื่องของสกู๊ปกินผลไม้อย่างถูกวิธีนะคะจริงๆแล้วผลไม้แต่ละชนิดนะคะมีคุณประโยชน์มากมายนะคะแต่จะกินอย่างไรให้ได้คุณประโยชน์อย่างครบถ้วนและมีสุขภาพที่ดีนะคะติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
พวกเราต่างคิดว่าการกินผลไม้เป็นเรื่องง่ายๆ แค่ซื้อมาแล้วก็ปอก จากนั้นก็หยิบเข้าปากเท่านั้น แต่คุณรู้หรือเปล่าว่า แท้จริงแล้วผลไม้นั้นควรกินในขณะท้องว่าง ไม่ใช่เป็นของหวานหลังอาหารอย่างที่เราทำกันเป็นประจำ ถ้าคุณกินผลไม้ในขณะท้องว่าง จะช่วยในการล้างสารพิษออกจากร่างกาย ให้พลังงานสำหรับช่วงลดน้ำหนัก และกิจกรรมอื่นในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าคุณเคยกินขนมปังแล้วตามด้วยผลไม้ ขอให้เปลี่ยนใจนะคะ เนื่องจากผลไม้ย่อยได้เร็วกว่าขนมปัง ชิ้นผลไม้จะถูกย่อยอย่างรวดเร็ว และพร้อมที่จะผ่านกระเพาะไปสู่ลำไส้ แต่เส้นทางของมันถูกขวางไว้โดยขนมปัง ซึ่งใช้เวลาย่อยนานกว่า ดังนั้นจะเป็นการดีกว่า ถ้าเรากินผลไม้ในขณะท้องว่าง หรือก่อนมื้ออาหาร คงมีคนเคยบ่นกับคุณแบบนี้ ฉันเรอทุกครั้งที่กินแตงโม เวลาฉันกินทุเรียน กระเพาะฉันพองขึ้น เวลาฉันกินกล้วย ฉันอยากวิ่งเข้าห้องน้ำ เป็นต้น ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณกินผลไม้ในขณะท้องว่าง เนื่องจากการกินผลไม้หลังอาหาร ผลไม้จะรวมตัวกับอาหารอื่นที่ถูกย่อย ทำให้เกิดแก๊สขึ้น จึงทำให้รู้สึกแน่น นอกจากนี้อาการหงุดหงิดเป็นกังวล รอยคล้ำใต้ดวงตา หัวล้าน และผมงอกก่อนวัย ทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณกินผลไม้ในขณะท้องว่าง ซึ่งมีการเข้าใจผิดว่าผลไม้บางอย่าง เช่น ส้มมะนาว ซึ่งมีรสเปรี้ยว จะทำให้เกิดกรดในกระเพาะนั้น นักวิจัยได้แสดงให้เห็นว่าผลไม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนเป็นด่างภายในร่างกายของเรา หากคุณต้องการดื่มน้ำผลไม้ ให้ดื่มน้ำผลไม้สดเท่านั้น อย่าดื่มน้ำผลไม้กระป๋อง อย่าดื่มน้ำผลไม้ที่ผ่านความร้อน อย่ากินผลไม้ที่ปรุงเป็นอาหาร เพราะคุณจะไม่ได้คุณค่าทางโภชนาการเลย คุณจะได้เพียงรสชาติเท่านั้น ดังนั้นเลิกทานทุเรียนทอด ถ้าคุณต้องการคุณค่าทางโภชนาการ การนำผลไม้มาปรุงเป็นอาหารจะทำลายวิตามินทั้งหมด การกินเนื้อผลไม้หรือผลไม้ทั้งลูกจะดีกว่าการดื่มน้ำผลไม้ เพราะเส้นใยจากเนื้อผลไม้จะดีสำหรับคุณ ถ้าคุณดื่มน้ำผลไม้ให้ดื่มช้าๆทีละอึก เพื่อให้น้ำผลไม้รวมกับน้ำลายของคุณก่อนที่จะกลืนลงไป ถ้าคุณกินผลไม้อย่างถูกวิธีเป็นประจำ คุณก็จะมีสุขภาพและความงาม รวมทั้งน้ำหนักตัวที่เป็นปกติด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ แล้วก็มาติดตามในช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ประเทศไทยมีผลไม้หลากหลาย
แล้วก็มีทานได้ตลอดทั้งปีค่ะ
It opens your heart, everything is new, and you know time will always find a way.
สารอาหารมีมากมายเหลือคณานับ ลองชิมดูสิคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
It's true.
ผลไม้ไทยมีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น ส้ม ฝรั่ง แตงโม มะละกอ มังคุด ละมุด ลำไย ต่างอุดมไปด้วยวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจึงควรหันมาบริโภคผลไม้ไทย เพื่อสุขภาพที่ดี และเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทย สทท.ตรัง ร่วมส่งเสริมการบริโภคผลไม้ไทย อยากสุขภาพดีต้องไม่เครียด อยากสุขภาพดีต้องออกกำลังกาย อยากสุขภาพดีต้องดูแลจิตใจให้สงบ และถ้าอยากสุขภาพดีให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องเริ่มดูแลมาจากข้างใน หันมารับประทานผลไม้ให้มากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง ในแต่ละวัน คน 7,000 ล้านคน ต้องกินน้ำวันละ 8 แก้ว อาบน้ำวันละ 2-3 ครั้ง ใช้น้ำทำภารกิจส่วนตัวอีกไม่รู้กี่รอบ แล้วหากวันหนึ่งเราไม่มีน้ำ เราจะทำอย่างไร ช่วยกันประหยัดน้ำเพื่อโลกเพื่อเรา ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
ภาพเหตุการณ์ที่คุณจะได้ชมต่อไปนี้ เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย สทท.ตรัง ร่วมสนับสนุนความสามัคคีทุกรูปแบบ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นช่วงของทีวีบริการนะคะวันนี้บ่าวเอกจะมีข่าวสารอะไรนะคะมานำเสนอนะคะติดตามรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 จังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝาก มาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสมัครงานต่างๆข่าวสมัครเรียน ข่าวงานบวชหรือว่าข่าวงานศพนะครับ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ขอเชิญปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระหว่างวันที่3ถึง7ธันวาคม 2516 ณ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ผู้สนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 281 7233 สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ มีความประสงค์จะรับโอนข้าราชการ จำนวน1อัตรานะครับในตำแหน่ง นักทรัพยากรบุคคลระดับปฏิบัติการ ผู้ที่มีความประสงค์จะขอโอนนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 629 8000 ตั้งแต่บัดนี้นะครับ ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2516 ในวันและเวลาราชการครับ มาต่อกันที่ค่าสอบราคากันบ้างครับ อบต.นาวง สอบราคาก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายประปา โพโทนหมู่ที่ 6 ผู้สนใจติดต่อข้อเสนอเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน 2516 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 264 140 ในวันและเวลาราชการครับ แขวงการทางตรัง สอบราคาจ้างเหมาซ่อมผิวแอดฟัน ถนนสายบานโพห้วยยอด ผู้สนใจติดต่อข้อเสนอเอกสารสอบราคาได้นะครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2516 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 581 215 ในวันและเวลาราชการครับ สำนักงานขนส่งจังหวัดตรัง จัดประมูลป้ายหมายเลขทะเบียน คลังเทเซ ในหมวดอักษรกชจำนวน301หมายเลข ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2517 ณ โรงแรมเรือรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 230 473 ในวันและเวลาราชการครับ สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
Is new, and you know time will always find a way.
สารอาหารมีมากมายเหลือคณานับ ลองชิมดูสิคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
It's true.
ผลไม้ไทยมีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น ส้ม ฝรั่ง แตงโม มะละกอ มังคุด ละมุด ลำไย ต่างอุดมไปด้วยวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจึงควรหันมาบริโภคผลไม้ไทย เพื่อสุขภาพที่ดี และเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทย สทท.ตรัง ร่วมส่งเสริมการบริโภคผลไม้ไทย อยากสุขภาพดี ต้องไม่เครียด อยากสุขภาพดี ต้องออกกำลังกาย อยากสุขภาพดี ต้องดูแลจิตใจให้สงบ และถ้าอยากสุขภาพดีให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ ต้องเริ่มดูแลมาจากข้างใน หันมารับประทานผลไม้ให้มากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
ค่ะช่วงนี้นะคะเราก็มีสาระสำคัญนะคะมานำเสนอ2เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดตรังนะคะเผยกกต.กำหนดให้มีการเลือกตั้งซ่อมนะคะในวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคมนี้นะคะนายสุรชัยขออภัยค่ะนายสุรพลวิชัยดิษฐ์นะคะประธานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังค่ะเปิดเผยว่าการเลือกตั้งซ่อมนะคะในตำแหน่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะหรือว่าสสจังหวัดตรังค่ะเขตเลือกตั้งที่2นะคะหลังจากที่นายสาธิตวงศ์หนองเตยนะคะสสสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้ลาออกพ้นจากสภาพนะคะสมาชิกนะคะไปแล้วนั้น ซึ่งขณะนี้ค่ะที่ประชุมกกต.นะคะเตรียมเสนอขอออกพรช.เลือกตั้งซ่อมนะคะแทนตำแหน่งที่ว่างลงค่ะโดยกำหนดให้เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2556 นะคะเพราะอยู่ในช่วงระยะเวลา 45 วันและจะเปิดรับสมัครนะคะระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 ธันวาคมค่ะวันเลือกตั้งล่วงหน้าที่หน่วยเลือกตั้งกลางนะคะวันที่ 15 ธันวาคม เนื่องจากเป็นการเลือกตั้งซ่อมนะคะจะไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ จะไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดตรังนะคะและเลือกตั้ง นอกเขตราชอาณาจักรนะคะผู้ลงทะเบียนไว้ค่ะจะต้องมาใช้สิทธินะคะใน หน่วยเลือกตั้งนะคะตั้งที่ขออภัยค่ะ ในหน่วยเลือกตั้งที่มีชื่ออยู่นะคะส่วนการใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้านะคะในเขตเลือกตั้งเนี่ยต้องไปขอลงทะเบียนนะคะเพื่อขอใช้สิทธิ์นะคะในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะคะโดยการลงทะเบียนระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 ธันวาคมค่ะสามารถลงทะเบียนได้ด้วยตนเองนะคะหรือจดหมายลงทะเบียนค่ะ ในเรื่องที่2นะคะสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจนะคะและสังคมแห่งชาติจัดทำความคิดเห็นและข้อเสนอแนะนะคะวัฒนธรรมประชาธิปไตยค่ะเสนอต่อรัฐบาลนะคะใช้เป็นแนวทางในการสร้างความสมานฉันท์ในประเทศนะคะ นายสมพรเทพสิทธาค่ะประธานคณะ ทำงานการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะเผยว่าสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะได้จัดทำความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเรื่องวัฒนธรรมประชาธิปไตยนะคะเพื่อสังคมประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ยุทธศาสตร์หลักนะคะได้แก่ยุทธศาสตร์ด้านการศึกษาด้านศาสนาและสังคมค่ะเพื่อให้รัฐบาลนะคะได้นำไปพิจารณาดำเนินการ หลักนะคะในการที่จะ ของวัฒนธรรมประชาธิปไตยค่ะเพื่อสร้างความสมานฉันท์ในประเทศนะคะและให้ทุกภาคส่วนค่ะเห็นความสำคัญนะคะของการนำหลักวัฒนธรรมประชาธิปไตยเนี่ยมาใช้นะคะโดยเฉพาะการใช้สิทธิหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้องค่ะแต่คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักนะคะซึ่งสาระของข้อเสนอแนะดังกล่าวนะคะจะให้ความสำคัญกับการปลูกฝังประชาธิปไตยนะคะที่เริ่มตั้งแต่ครอบครัว สถานศึกษานะคะสังคมและประเทศชาตินะคะ อย่างไรก็ตามค่ะสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะได้นำข้อเสนอแนะดังกล่าวค่ะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะเพื่อพิจารณาค่ะเพื่อกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์การใช้หลักวัฒนธรรมประชาธิปไตยนะคะในสังคมไทยนะคะไปสู่การปฏิบัติในขั้นต่อไปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาติดตามสินค้าทางการเกษตรกันค่ะ ราคายางตลาดกลางหาดใหญ่นะคะยางแผ่นดิบอยู่ที่ 71 บาท 30 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันอยู่ที่ 73 บาท 91 สตางค์นะคะ ราคาปาล์มน้ำมันค่ะจากกรมการค้าภายในนะคะผลปาล์มทลายค่ะอยู่ที่ 4 บาท 60 สตางค์ถึง 5 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ น้ำมันปาล์มดิบนะคะอยู่ที่ 27 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ พยากรณ์อากาศนะคะจากสถานีอุตุนิยมวิทยาตรังค่ะ มีฝนฟ้าคะนองกระจาย 40% ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีลมกรรโชกแรงบางพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร วันนี้ค่ะอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 32 องศาเซลเซียสนะคะวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23 องศาเซลเซียส วันนี้ค่ะดวงอาทิตย์ตกนะคะเวลา 18 นาฬิกาค่ะวันพรุ่งนี้ค่ะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกา 14 นาทีนะคะปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงนะคะตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเมื่อวานนี้นะคะถึง 7 นาฬิกาของวันนี้ค่ะที่สถานีอุตุนิยมวิทยานะคะวัดได้ 2.5 มิลลิเมตรค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศและก็ราคาสินค้าทางการเกษตรนะคะ ก็ติดตามรับชมนะคะกับรายการข่าวตรังยามบ่ายได้ใหม่นะคะในวันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ